เนี่ยครอบครัวมุ่ยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ นี่นี่คันนี้ครับ คันนี้ คัน คันนี้ครับ <laughs> บายบายหน่อย <laughs> นะฮะ ครับผม
คู่คู่เท่าไหร่คะแม่ บริการเนาะออกรถสองคันนี้ไปก็ขอให้ประสบแต่โชคดีนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆค่ะต้อนรับปีใหม่และปีต่อๆไปเลยนะคะ ก็ในนามคิงยนต์ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ให้คิงยนต์ได้รับใช้และบริการเนาะออกรถ ไปก็ขอให้ประสบแต่โชคดีนะคะทำกิจการงานใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ เดินทางไปไหนขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยเฮงๆตลอดไปค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ ต่อฟองเลยครับ
อุ้ย
อันนี้มุ้ยออกให้พ่อกับแม่นะคะขอให้พ่อกับแม่ไว้มีรถใช้แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงมีอะไรก็ จะได้มีรถใช้เวลามุ้ยไม่ได้ดูแลที่นั่นค่ะแม่
โอม
โอ้ยไม่จะไม่ลองลองก่อนจะมุ้ย ก็จะมุ้ยนะหน้ามา
สัมสัมภาษณ์ เจ้าของรถใหม่หน่อยดีกว่า
ขอบคุณ
เนี่ยเนี่ยพ่อ
คนไม่เก่ง
ยืนด้วยกันนี่คุณแอนมา ให้ปาดน้ำตาก่อน
ว่าจะไม่ให้
ก่อน
ไม่ให้
วันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับพ่อ
ครับยินดีด้วยขอบคุณ
อ่า ก็ลูกค้า
ขอบคุณคุณยนต์เนาะ
พี่นัทนะทั้งรถใหญ่นะครับแล้วก็ลูกค้าพี่สลามารับรถเล็กนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับรถคันใหม่พูดความรู้สึกหน่อยครับวันนี้มารับรถใหม่รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ไม่คืนนอนไม่หลับเลยวันเลย
<laughs> นอนไม่หลับเลยเนาะ
ครับนอนไม่หลับเลย
อ๋อครับครับ
เออ
ประทับใจไหมครับกับเซลล์ที่บริการ
ดีทุกอย่างครับดีทุกอย่างครับครับครับ
ดีทุกอย่างเลยเนาะรถก็สวยใช่ไหมครับ
แล้วก็สวย
อ๋อครับ
เซลล์ก็ดีดีทุกคนครับ
<laughs> เซลล์ก็น่ารักนะครับ
เออเจอ
เซลล์น่ารักทั้งสองท่านเลยค่ะ
นะนะก็
เออ
ดีมากบริการดีมากค่ะ
ครับผมเห็น
ประทับใจมาก
เห็นรู้สึกว่าดูรถยี่ห้ออื่นอยู่ด้วยแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือก Isuzu อ่าคุณแนน
เพราะว่าอยากเป็นครอบครัวอีซูซุค่ะ ไม่อยากเปลี่ยนใจจากอีซูซุแล้วก็ที่สำคัญคือเซลล์ทั้งสองท่านทำให้เรายิ่งประทับใจในอีซูซุมากมากๆ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็เลยไม่คิดว่าเออต้องใช้อีซูซุทุกคันในบ้านแล้ว
ครับ ครับ ก่อนหน้านี้ไปซื้อรถใหญ่เนาะก็เขาเรียกว่าขนเงินขนทองเข้าบ้านจริงๆเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ประทับใจมากเริ่มเราเริ่มธุรกิจจากเล็กๆ
โอ้
เราเริ่มต้นจากหกล้อคันเล็กๆ ค่ะจนทำให้เรามีกระบะ พอเรามีเอ้ยทำให้เรามีหกล้อใหญ่ พอมีหกล้อใหญ่ปั๊บเราก็มีเงินมาออกน้องๆ
อืม
เอาไว้ดูแลคุณพ่อ
เดิน
ครับ
เดินทางค่ะ
ทาง ใช้งาน
ก็เรียกก็เรียกว่าเขาเรียกว่าซื้อซื้อรถใหญ่ใช่ไหม
ลูกออกหลาน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำเงินใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เราก็มีกำลงกำไรนะครับ
อ่า
มาเขาเรียกว่า ตอบสนองอำนวยความสะดวกให้กับชีวิตของเราเนาะเขาเรียกว่าเป็นรางวัลชีวิต
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆ
นะครับ
จุดเริ่มต้นอ่ะ มาจากพ่อหงวนเลยนะเพราะว่าคันแรกที่พ่อหงวนมาออกก็คือรถ
ใช่ ชื่อพ่อค่ะ
เริ่มทำชื่อพ่ออ่าในการทำธุรกิจอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อันนี้ลูกค้าท่านแรกใช่ไหมครับ <laughs> โอ้ขอบคุณมากเรียกว่าเหมือนเราเป็นครอบครัวเดียวกันเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อทางนี้ก็ อุดหนุนมาหลายหลายหลายปีแล้วก็ซื้อมาเรื่อยๆใช่เป็นเป็นครอบครัวอีซูซุกันอย่างเหนียวแน่นเลย
เรื่อยๆ เขาเรียกอะไรนะ รุ่นต่อรุ่น อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ให้พี่สลาขอบพระคุณแล้วก็แสดงความยินดีด้วยหน่อย
ค่ะอ่าสลาก็ในนามของทางห้างหุ้นส่วนจำกัดคิงยนต์ทุกๆคนเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณพ่อหงวนเจแอนนะคะ ที่ให้อ่าแล้วก็เฮียมุ้ยอ่าที่ให้พวกสลาได้บริการออกรถทั้งสองคันไป เจริญรุ่งเรืองอยู่แล้วสลาก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปเงินทองไหลมาเทมานะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอพูดได้คำนะครับน้องแอนน่ะ
เฮงๆรวยๆขับขี่ปลอดภัย
ให้ทุกอย่างเลยพ่อให้ทุกอย่างเลยของกินของใช้ไม่เลยเงินทองก็ออกทุกอย่าง
อืม นั่นเด็ด
ไม่เคยให้พ่องดเลยสักอย่าง
อ่าครับ ก็เนื่องในโอกาสปีใหม่เนาะก็ขอให้คุณพ่อนะครับพ่อหงวนแล้วก็คุณแอนแล้วก็ตลอดจนครอบครัวนะครับคุณมุ้ยนะครับและครอบครัวนะฮะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับแล้วก็กิจการงาน ก้าวหน้าเติบโตขึ้นในทุกๆเส้นทางนะครับแล้วก็ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยไม่ว่าจะไปที่ไหนนะครับผมขอให้เฮงๆรวยๆตลอดไปเป็นนิดเลยครับขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัับขอบคุณจริง
บ
เฮงๆ
ยนต์
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ลูกค้าก็มีของมาฝากเราด้วยนะครับ เป็นข้าวกับอะไรเนาะ เดี๋ยวพี่เอาลง โอ้ <laughs> ว้าว ข้าวใช่ไหมข้าวกับขนุนเนาะ นี่นี่นี่ ลูกค้ามาฝากนะครับเป็นขนุนกับข้าว
อะไรนะล้านสามหมื่นเก้าพันอันหนึ่ง เอส เอส ซี
เก้าโมงสิบเก้า
แข็งแรงรวยต้อนรับปีใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ร่ำรวย ขอบคุณมากขอบคุณพี่นัทขอบคุณสลาค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกัน
ยินดีครับขอบคุณมากคุณมุ้ยครับผม
ประทับใจมาก ประทับใจมากขอบคุณค่ะพี่นัท
ยินดีครับยินดี
โอเคค่ะ